นี่กำลังจีเลย ดอกนี้ ไปไหม กำลังเป็นหมู่เลยเจ้า นี่ โอ้ยบานตั้งแต่ในดินเลยเจ้า
ตูมเจ้านะ ดอกตูมนี่เขาเก็บมาโอ้ยพี่น้องเนาะ
สวัสดีเจ้าเนาะคลิปนี้อยู่กับแพรฮับบ้านนาเจ้านะแล้วนี่อยู่กับน้องสาวแล้วก็นานจิวเจ้า
สวัสดีครับ
นี่ แพงเก็บเห็ดมารอบหนึ่งเจ้าออกจากป่ามา นี่พี่น้องตอนนี้แพงกำลังเอาเห็ดทยอยใส่ตะกร้านะเจ้าเนอะ เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะเข้าไปป่าแหมรอบเนาะ น่าจะเข้าไปรุ่นแหมรอบเจ้านี่ ตอนนี้แพงอยู่ที่ป่าอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะเจ้านี่ลักษณะป่าพี่น้องเลย นี่ มีรถจอดเจ้านะเจ้านี่ นี่แพงเอารถจอดด้วยทางนะเจ้าแล้วก็จุดที่แพงหาก็บอกไกลเจ้าเนี่ย หาแวดรถนี่เลยพี่น้อง บ่ได้เข้าป่าลึกรอบนี้เดี๋ยวแพงจะ มาหาคนเดียวนะเจ้าเนาะเพราะว่าจะแยกกันกับนานจิวกับน้องสาวนะ มันจะได้เฮ็ดจะได้หลายขึ้นแหมน้อยนะเจ้า ไปลุ้นกัน ฮะ ตะกร้าใหญ่เหมือนเก่านะเจ้า นี่หืมดอกนี่ นี่อีกดอกนึง อยู่ข้างในนี่เจ้าอีกดอกนึง โอ้ เห็ดปัวกะเจ้า เปิ่นทองแล้วเจ้าแต่ยังไม่ได้เก็บน้อยแต่นะนี่ เห็ดปวกเจ้านี่ดอกน้อย เห็ดบานละ เห็ดแดงเจ้านี่ ดอกนี้งามเลยนะ อ่าเห็นดอกนึง ขนาดนี้แหละที่ชอบเจ้า จุ่มหนึ่งหมูหนึ่งเจ้า บ้านกับบ้านงามงามบ้านแข็งเจ้าเนี่ย โอ้ยจี อีกสองดอก ดอกนึง โอ้ย เนี่ยบานแข็งบานงามนะเจ้า หืมเสียดายนะเจ้าเนาะ จะได้เป็นราเจ้า นี่ดอกนี้ได้ก็ได้ หืมต้องเลือกต้องคัดเจ้า อืมฝั่งนี้ได้ก่อน นี่นี่ก่อนเนาะ บาน บานแข็งเลย นี่ อีกสองดอก โอ้ขา โอ้ยดอกนี้ก็เท่าล่ำเจ้าจะได้นี่นี่ เฮ้ยสองดอกพี่น้องนี่ข้างหลังอีกดอกเจ้า อีกจุกหนึ่ง มีดอกจูมอยู่นี่เจ้า ดอกตูมนะนี่ บาน บานกับบานแข็งบานงามนะเจ้า อืม โอ้ย นี่ขาเป็นรา โอ้ยโอ้ยดอกนี้เป็นราเจ้าบ่ได้ ไม่ได้ก่อน ได้ได้ได้ นี่ เหมือนจะมีข้างในนี่อีกดอกเจ้า โอ้โอ้ยค่ะน้องก็จี ป๊าดน้องนี่ กี่ดอกเจ้าห่มนี่ นี่ดอกงามเลย โอ้ยจะมีไข่เป็นรา ไป นี่กำลังจีเลย นี่ อีกดอกเจ้า อืม ดอกนี้ โอ้เนี่ย โอ้ย ตัว เปิดยิงเจ้าเจ้าอยู่ใต้ไปไหม กำลังเป็นหมู่เลยเจ้า
ได้ขายอยู่กะ
อ่าได้อยู่เจ้า เอาเป็นหมู่เลย
อันบ้านขายที่ไหนอะ
อันนี้น้องขายเองเจ้า ไอ้บางบ้านน้องจะเอาไปนึ่งกิน
อ๋อ
แต่ว่าไอ้ตุ่มๆนี่จะขายอยู่
อ๋อ
วันนี้แม่ก้ามาก็เจ้า
มา แต่ว่าร้อยได้
ได้แต่ได้แต่ว่า
ได้ แปดร้อยเก้าร้อยเออแปด ที่เอาอันทีอ่ะ เออมีเยอะได้เนาะตั้งแต่ก็มีเนี่ย
เออ เจ้า เจ้า
อืม
เห็ดบานเอาไปนึ่งเจ้า
อ๋อ
ดีเจ้า งูเลยเจ้า บอกเก็บก็เสียดายเนาะเห็ดบานเนาะ เป็นหมูเป็นจุ้มเลยเจ้า อีกดอกนึง ดอกนึง อืมอุ้ยสอง ดอกสวยเลย อีกดอกนึงอุ้ย ดอกนี่กำลังสวยเลย อีกดอกนึง โอ้ยมันจะไม่นอนกิน ตอนนี้ฝนก็ตกมาแล้วเจ้า นี่ ตกมาค่อยๆนี่ให้เจอหันดอกเจ้า นี่ดอกหนึ่ง บานอะ ได้ก่อนละเออ บานแข็งอยู่นะเจ้า มาหาอีก มันจะใช่โอ้นั่นสองดอกเจ้าจี สองดอกนี่ มันนี่กำลังสวย อ๋อ นี่ โอ้ยบานตั้งแต่ในดินเลยเจ้า เป็นยัง ล้างได้นะเจ้า เห็ดแบบนี้จะล้างยากนะเจ้าเด้อ แนะนำให้ใช้น้ำอุ่นล้าง จะทำให้ล้างง่ายขึ้น บานกับบานแข็งบานงามเนาะ อันเจ้ามาดูนี่มีจุ่ม นี่อันนี้ใจก็พี่น้องเห็นแดมที่ดินมาอือหือนี่สามดอกเจ้า สามสี่ดอกนี่กำลังจี อ่ะ ดันเก็บเก็บไปมาละ อืมนี่ ใจก็พี่น้องเห็นตรงนี้แตกๆเออนี่ดอกใหญ่เห็นตัวเอ้ย บานกับหวานแบบหอมมันงามเลย เนาะ นี่ขนาดนี้เหมาะเจ้า จะไม่เอาทุกดอกเลยน้ำเด้อเอ้ยเอ้ยนี่ดอกนี้เข้าขอเชื่อ อันนี้ได้ดอกโอ้หมดกัดหัว โอ้ยดอกนี่นะแบบเนี้ยสวย นี่ใช่ไหมนี่ นี่มีอีกเจ้า โอ้ยนี่ดอกนี้สองดอกนี่ปล่อยนี่เป็นรา อืม อืมโอเค พอแล้วเจ้า จุ่มเป็นมู โอ้โห เป็นชั้นเป็นชั้นเลยเจ้า บอกเก็บก็เสียดายนะเจ้าเนอะนี่ให้จะเอาเป็นนึ่งอันนั้นยำเลยโอ้ย ดอกจีจีงามๆก็ขายให้ปีน้อง ดอกแบบนี้ให้จะเอาหนึ่งเจ้านี่ผลงานแพงตอนนี้เจ้านี่ก็ได้อยู่ประมาณนี้เลยเจ้า นี่ นี่เห็ดแพงนะ นี่ตอนนี้ ตอนนี้ฝนลงเม็ดมาค่อนข้างแรงเจ้า เดี๋ยวแพงจะพักกล้องก่อนนะเจ้าเนาะ อ่าเดี๋ยวถ้าฝนหยุดเดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปกันต่อนะเจ้าแต่ว่าแพงก่อนน่าจะหาต่อกันนะเจ้า แต่บรรยากาศข้างป่า
เอาละเจ้าเนาะนี่แพงมาถึงบ้านละเจ้าเนาะแต่กี้ในป่าฝนมันตกนะเจ้าตกแหง แพงก็เลยกลับมาบ้านเลยนะนะมาดูผลงานนะเจ้าเนาะหาเห็ดนะเจ้าเนาะแต่กี้แพงเข้าไปนะเจ้าบ่เต็มตะกร้านะเจ้าเนาะผลงานเรานี่ประมาณนี้นะแต่ว่าตะกร้าใหญ่นะเจ้า นี่นี่น้องสาวคนนั้น น้องสาวกับน้องบ่าวไปหาเจ้าอู้นี่ใส่ใส่ถุงมานะเจ้ามีของบ่าวไทยบ้านนะเจ้าอู้ดอกงามนะเจ้าเนาะนี่นี่ตะกร้าแรกชุดแรกของเขานะเจ้า ค่ะพี่น้องเอ๋ยวันนี้เห็ดก็มานมานพี่น้อง มานมากมาเดี๋ยวแพงจะมาคัดเห็ดนะเจ้าเนาะนี่ถ้าเป็นเห็ดที่ที่แพงจะขายให้พี่น้องนะเจ้าก็จะเป็นเห็ดจูมแบบนี้เลยงามๆเลยแบบเนี้ยถ้าเป็นบานก็จะเป็นบานแบบบานแบบนี้เลย เนี่ย คือว่าแล้วก็เห็ดบานถ้ามันบานมากๆนี่นิวแพงจะเอาเอาไว้กินนะเจ้าเนาะไม่ได้ขายให้พี่น้องเลยเจ้าเด้อนี่ก็ถือว่ามานะเจ้าเนาะกับการหาวันนี้นะเจ้าเนาะพิกัดนะเจ้าเนาะอยู่ที่อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะนะเจ้าเนาะมาขนาดเลยนะอ่ะเอาละเจ้าเราได้สำหรับคลิปนี้นะเจ้าแพงก็ขอฝากคลิปเพียงแต่อีเจ้าขอบคุณทุกการรับชมแพงจนถึงท้ายคลิปนะเจ้าเนาะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า อันนี้เราจะมาแยกเห็ดนะเจ้านี่ เห็ดเปื้อนๆเนี่ย ล้างกระดำอุ่นนะเจ้าเด้อล้างง่ายอ่ะเดี๋ยวเขาแยกเห็ดก่อนเห็ดจูมกับเห็ดบานเดี๋ยวเขาแยกกันด้วยเจ้าแยกล่าง อ่ะเขาก็ช่วยกันล่างนะเจ้า เป็นเห็ดดอกบานนะเจ้าเนาะ อันนี้เขาแพงล้างกับน้ำอุ่นนะเจ้า ถ้าเขาใช้น้ำอุ่นล้างเห็ดมันจะล้างง่ายขึ้นนะเจ้าเนี่ยนี่เห็ดเปื้อนๆเดียวหันตะเกียเจ้านี่ อันนี้เห็ดแช่ อันนี้น้ำแรกเลยนะเจ้าเนี่ยเห็ดเป็นเปื้อนขนาดเนี่ย เนี่ยดอกมันจะเหนียวขึ้นนะเจ้านี่ล้างกับน้ำอุ่นเด้อ นี่เป็นเห็ดดอกบานนะเจ้า นี่ นี่อันนี้เป็นส่วนของดอกตูมเจ้านะ ดอกตูมนี่เขาเก็บมาโอ้ยพี่น้องเนาะ งามเลยนี่ ล้างละ นี่เขาล้างเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ไอ้อย่างที่มันบอดีบางงามก็ตัดออกตัดขวางนะเจ้านี่สวยๆเลยค่ะเนาะ นี่ อันนี้ถ้าเกิดว่าไปลวกคือลูก้านะเจ้าสำหรับท่านใดที่ซื้อไปเนี่ยเนี่ย ถ้าลวกไปแล้วน่ะมันจะเป็นสีขาวๆนะเจ้าเนาะมันจะบอกเป็นชมพูแบบนี้นะเจ้าเพราะว่าเห็ดมันก็จะโดนความร้อนอีกนะเจ้าเนี่ยเห็ดสีแบบนี้ก็จะสีจืดๆไปนะเจ้าเนี่ย นี่ ถ้าได้สั่งมาก็รอรับนะเจ้าเนาะ เรียบร้อยแล้วเจ้านี่เห็ดเฮานี่ลวกมาละ นี่อันนี้จะลวกแบบแค่พอสะดุ้งนะเจ้าเนาะเห็ดเวลาไปแก่มันก็จะจะมีความหวานของเห็ดอยู่นะเจ้าเนาะถุงหนึ่งก็ประมาณกิโลกว่านะเจ้าเนาะเพื่อประมาณกิโลขีดเนี่ยนะเจ้าเนี่ยเพื่อน้ำเห็ดเนี่ยมันออกมาแหมน้อยนะเจ้าเนี่ย นี่ นี่ประมาณนี้นะเจ้าสีมันก็บ่ได้สดแบบแบบตอนเก็บแรกๆนะเจ้า นี่ ประมาณนี้นะ ไปแกงได้เลยเจ้าเนาะเพราะว่าล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วเจ้าเนาะไปทำกินได้เลยนะเนี่ย นี่เรียบร้อย